สวัสดีค่ะ มาถึงบทเรียนสุดท้ายนะคะ ของรายวิชาการจัดทำรายงานค่าเกณฑ์ชี้วัด และวิเคราะห์ค่าใช้จ่ายงบทำการ ก็คือการหาสาเหตุความผิดปกติ ของบัญชีที่มีการเบิกเกินงบประมาณนั่นเองค่ะ จากบทเรียนที่ผ่านมานะคะ จะเห็นได้ว่าหน่วยงานที่เรายกตัวอย่างมานั้น ไม่ได้คะแนนค่าเกณฑ์ที่ระดับ 5 จากนั้นให้เราทำการหาสาเหตุได้จาก ให้เราเข้าระบบ SAP นะคะ T-code S_ALR_87013611 แผนงานเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายตามศูนย์ต้นทุน งบทำการ เขตการควบคุมกรอก 9,000 กรอกปีบัญชี งวดบัญชี เวอร์ชันแผนงานระบุเป็นศูนย์ ระบุกลุ่มศูนย์ต้นทุนของหน่วยงานตนเอง ในที่นี้จะยกตัวอย่างกลุ่ม G315 ของการไฟฟ้าอำเภอแก่งคอยค่ะ บัญชี ค่าซ่อมแซมบำรุงรักษาอาคาร รหัส 53051040 จากนั้นคลิกดำเนินการ จะปรากฏหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะคะ จะเห็นได้ว่าหน่วยงานเนี่ยมีต้นทุนจริงอยู่ที่ 542,460 บาท และต้นทุนตามแผนเนี่ยมีอยู่ที่ 250,000 บาท เห็นได้ว่านะคะ ต้นทุนจริงเนี่ยสูงกว่าต้นทุนตามแผนจำนวน 292,460 บาท จากนั้นให้เราทำการหาสาเหตุได้จากการคลิกไปที่ค่าใช้จ่ายต้นทุนจริงค่ะ เลือกศูนย์ต้นทุนบรรทัดรายการจริง ระบบจะแสดงค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกิดขึ้น โดยสามารถตรวจสอบได้จากช่องชื่อ ว่าเกิดจากกิจกรรมใดที่ส่งผลให้ค่าใช้จ่ายเบิกเกินงบประมาณค่ะ ค่ะ นี่ก็คือการหาสาเหตุความผิดปกติของบัญชีที่เบิกเกินงบประมาณในระบบ SAP นะคะ เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยมีข้อมูลในการวิเคราะห์ค่าเกณฑ์ชี้วัดงบทำการ ในกรณีค่าเกณฑ์ชี้วัดงบทำการของหน่วยงานไม่ได้ระดับ 5 ค่ะ ขอบคุณค่ะ